ก็สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมวันนี้ ก็ได้นำวัตถุ มงคลเป็นมีดยุคต้นๆของครูอาจารย์หลวงพ่อเดิมนะคะ มาให้ทุกท่านได้รับชม ความเก่า เป็นด้ามไม้ฝักไม้ เก่าบ้านๆนะคะ แม้รัดฝักก็จะเป็นหวาย ขนาดความยาวก็รวมด้ามฝัก สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะ เฉพาะใบก็เจ็ดนิ้ว ดูภายในมีดนะคะ ใบมีดก็จะเป็นเหล็กดำ ลงอักขระไว้ พุทธคุณของครูอาจารย์นะคะ ด้านนี้ก็จะตอกลายนาคเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์ มีพกติดตัวไว้หรือว่ามีไว้ติดรถติดบ้าน เป็นสิริมงคลแก่เราและครอบครัว เดินทางไปไหนใกล้ไกลก็นึกถึงพุทธคุณของครูอาจารย์นะคะ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย นึกถึงพุทธคุณของครูอาจารย์ ก็พิจารณาไปด้วยกันนะคะ อีกเล่มหนึ่งก็ เป็นมีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิม แต่เล่มนี้ก็จะ ด้ามเป็นเขาเก้ง สวยงามนะคะ ช่วงด้ามก็มีลงอักขระไว้ ที่ด้ามเขาเก้ง เป็นยันนะคะยัน ด้ามฝักรวมด้ามฝัก สิบสี่ นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะใบก็เจ็ดนิ้ว แหมก็เป็นทองเหลืองนะคะแผ่นทองเหลืองรัดฝัก ใบมีดสวยงามเล่มนี้ตอกลายนาคราชนะคะ นาคโบราณ กลั่นแน่นนะคะไม่คลอน ท่านที่เข้ามาชมแล้วสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะคะ ทักทายเข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมได้ หรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะท่านใหม่ๆที่ได้เข้ามาชมแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สวยงาม ชอบทักทายมาได้เลยหรือแอดไลน์มาได้เลย ที่ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ